I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับผมก็ หลายคนก็รู้จักผมแล้วหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ เป็นช่างซ่อมมอไซค์นะครับแล้วก็เปิดเป็นโรงกลึงด้วยนะครับก็ทำอะไรงานกลึงซ่อมมอไซค์ทั่วไปนะครับตอนนี้นะครับ ผมจะพามา ทำนะครับพามาทำ ตอนนี้อย่าเรียกว่าสอนเลยแล้วกันนะครับพามาย้ำ ถ้วยคลัตช์หน้าใหม่นะครับในกรณีที่เราเปิดร้านใหม่เรายังไม่มีต้นทุนที่จะไปซื้อเครื่องมือ ที่มันราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ หลายคนก็จะเห็นในเรื่องที่ว่าเราจะใช้แท่นอัดนะครับในการอัดหมุดย้ำคลัตช์ใหม่แต่ตัวเนี้ยเราก็จะไม่ใช้เราจะใช้วิธีการ ต่อการเคาะหมุดนะครับ เพื่อที่จะได้เซฟ ตัวงบประมาณนะครับที่เราจะซื้อเครื่องมือราคาสูงเพราะว่า เราไม่ใช่โรงกลึงแล้วก็ไม่ค่อยที่จะได้ซื้อแท่นอัดมานะครับแล้วก็ไม่ใช่ร้านใหญ่เปิดร้านใหม่ก็เครื่องมือค่อนข้างที่จะน้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ตอนนี้จะมาบอกแล้วกันว่าผมจะใช้เครื่องมือตัวไหนบ้างนะครับ อันดับแรกเลยที่เราจะย้ำนะครับเราก็ต้องซื้อตัว ถ้วย JD คัดหน้ามาก่อนนะครับ1ตัวตัวนี้คือที่เราจะใส่นะครับ ต่อไปนะครับในการทำ ตัวนี้คือเราจะย้ำใหม่กรณีเคสที่เราจะย้ำใหม่ก็คือตัวนี้นะครับนี่ ตัว JD มันสึกเป็นร่องนะครับบางคนอาจจะกึ่งใหม่นะครับกึ่งใหม่ก็ได้นะครับกึ่งใหม่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีที่เรากึ่งใหม่เราก็จะต้องเสียระยะ หน้าสัมผัสของตัว JD คัตมันก็จะกว้างขึ้น นะครับผ้าคลัตช์ก็จะใช้แรงเหวี่ยงรอบบิดที่สูงขึ้นเพื่อจะให้ผ้าคลัตช์ไปจับกับตัว JD เพื่อให้ตัว JD หมุน รอบเครื่องทำงานเครื่องยนต์หมุนได้นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเราจะไปกลึงใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ เราจะกลึงเราก็ต้องมีเครื่องกลึงอ้าวงบก็จะบานไปเราก็ต้องไปซื้อเครื่องกลึงหรือไปจ้างเขา กรณีเคสที่เราเปิดร้านซ่อมใหม่อยากทำเองก็เราต้องย้ำใหม่นะครับก็ไปซื้อตัวถ้วยคลัตช์ ราคาไม่สูงนะครับก็ แล้วแต่แท้เทียมอย่างดีนะครับพวกถูกๆก็มีนะครับแต่งานค่อนข้างที่จะ ไม่ผ่านนะครับงานนะครับก็ถ้าหาเลือกซื้อมาใช้ก็ พยายามหาที่มันราคากลางๆละกันนะครับอย่าหาที่ต่ำเกินไป โอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลย เราจะย้ำใหม่เราก็ต้อง เอาหมุดจากตัว JD เดิมออกก่อนนะครับ บางคนบอกว่า ทำไมไม่ซื้อใหม่ยกชุดเลย นะครับซื้อใหม่ยกชุดจบๆไปเลยซื้อใหม่ยกชุดจบครับถ้าเราเป็นแท้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแท้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดก็จะมายกชุดพร้อมใช้งานเลยนะครับแท้ แต่ถ้าเราไปซื้อของเทียมล่ะ มันค่อนข้างที่จะไม่จบครับผม ตัวเนื้องานก็ค่อนข้างที่จะสึกง่ายนะครับเนื้อ JD แล้วก็ชุดลูกปืนวันวีก็ได้ไม่ของแท้ ตัว ฐานของถ้วยคลัตช์ตัวนี้นะครับพร้อมชุดลูกปืนพร้อมชุดเฟืองซับเสียงมันก็จะไม่แท้นะครับมันค่อนข้างที่จะสึกง่ายนะครับสึกง่ายไม่ได้ตามมาตรฐานสักเท่าไหร่นะครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเปลี่ยนยกชุดเป็นของเทียมหรือว่าของแท้ทั้งที่ตัวที่มันเสียหายก็คือ เสียหายแค่ตัวถ้วยนะครับชุดลูกปืนวันเวของเดิมติดจากรถเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนถูกต้องไหมครับ ดีซะอีกนะครับชุดของเดิมของแท้ที่ติดรถมาเนี่ยใช้งานดีด้วยซ้ำนะครับลูกปืนวันเวนะครับแล้วก็พวกเฟืองซับเสียงแรงต่าง โอเคก็ตามนั้นนะครับตามความเข้าใจของแต่ละคนแล้วก็ตามแนวคิดนะครับที่เราอยากจะทำละกันนะครับจะซื้อของเทียมยกชุดก็ได้ของแท้ยกชุดก็ได้หรือเปลี่ยนใหม่อะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ผมจะพามาย้ำใหม่นะครับว่าผมจะทำงานบ้างนะครับในกรณีที่ผมไม่ ได้มีเครื่องมือเยอะก็มีเครื่องมือเบสิกตามพื้นบ้านเลยที่เราจะใช้ก็มีค้อน มีดอกสว่าน มีดอกสว่านมีจำปา ขันสว่านแล้วก็มีสว่านมือ1ตัวนะครับ แล้วก็จะมี ตอกนำศูนย์นะครับตอกนำศูนย์ตัวนี้จะใช้เป็นตะปูคอนกรีตก็ได้หรือว่าเป็นนำศูนย์โดยตรงก็ได้ตัวนี้ผมใช้แกนปาดบ่าเก่าที่มันเสียหายแล้ว ก็ไม่ได้ใช้ผมก็เอามาทำเป็นแกนตอกยันสูตอกนำศูนย์นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มออกกันเลยบางคนก็อาจจะเจียก็ได้นะครับใช้หินเจียเจียออกหรือว่าจะไปกลึงล้างออกก็ได้แต่กลึงเราก็ต้องมีเครื่องกลึงถูกไหมครับ ถ้าเราไปเจียก็ต้องมีหินเจียแล้วก็มันจะเป็นรอยที่ตัวฐานตรงนี้นะครับเพราะว่าเราเจีย เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาต่อออกแล้วก็เจาะออกเลยนะครับแล้วก็ใช้ตัวตอกนำศูนย์นะครับเล็งให้ตรง กลางหมุดนะครับแล้วก็ตอกลงไปเลย ตอกลงไปแบบนี้นะครับนี่ตอกมันก็จะเป็น หลุมนะครับเป็นรู จุดศูนย์กลางที่เราจะเจาะนะครับ ก็พยายามเล็งให้มันกลางที่สุดนะครับ นี่นะครับตอกลงไป ใกล้เคียงก็ได้นะครับไม่ต้องไปกลางจนขนาดแบบว่า เป๊ะขนาดนั้นนะครับโอเคตอนนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเจาะนะครับ ขอเสียบสว่านแป๊บหนึ่งนะครับ เจาะก็ใช้ดอกเล็กนำก่อนนะครับดอกเล็กก็คือดอกตัวนี้ที่ผมเตรียมไว้หรือจะเล็กกว่านี้ก็ได้เล็กเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับดอกนี้อ่ะ ใช้ดอกตามผมก็ได้อันนี้ 4.3 นะครับดอก 4.3 มิล ก็เป็นดอกเจาะนำก่อนนะครับ โอเคถอดจำปาล็อกก่อนล็อกสว่านก่อนนะครับ โอเค ก็ จ้ำไปที่ตัว ที่เราตอกนำสูตรได้เลยนะครับตรงกลางนะ ทำไมนะเดี๋ยวผมจับสว่านใหม่ครับ ดอกมันสั้นเกินนะมันเบียดตัวเฟือง ขอเลื่อนดอกขึ้นมาก่อนนะ อุ้ย จับมือเดียวซะด้วยสิ ดอกแค่ว่ามันเป็นนำศูนย์ตรงกลางเฉยๆพอได้เป็นนำร่องที่จะเอาดอก ตัวใหญ่ลงไปนะครับเห็นไหมอันนี้มันก็เอียงอยู่นะครับ โอเค พอเราเจาะได้แล้วนะครับนำศูนย์ได้แล้วเราก็ใช้ดอกใหญ่ลงได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ดอกเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวใช้ตามผมก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ 6.2 นะครับดอก 6.2 มิล นะครับ ใหญ่กว่านี้ก็ได้เล็กกว่านี้นิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่เรา หาได้นะครับนี่ก็ดอกสว่านที่ผมมีส่วนมากผมก็จะเป็นดอก N มิลหมดละ ไม่ค่อยได้มีดอกสว่าน โอเคก็ย้ำไปตรง โอเคนี่พอเราเจาะไปปุ๊บนะครับนี่ครับ ตัวหมุดมันก็จะหลุดออกมานะครับนี่ หัวหมุดนะครับ อันนี้ร้อนนะ เอาหลุดสิ นี่นะอุ้ยร้อน นี่นะครับนี่ หลุดออกมาแล้วหัวหมุดนะครับเราก็เจาะตัวต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอเคออกมาอีกแล้วหนึ่งตัว เพิ่มไฟมาให้มืดนะครับนี่ เหลือหมุดตัวสุดท้ายนะครับ นี่น่าจะเห็นชัดอยู่นะ เจาะจนกว่ามันจะหลุดออกมาเองแบบนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ก็คือเราเจาะเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ผมหาตอก อย่านำศูนย์ผมอยู่นะครับนี่ ตัวนี้เดี๋ยวดูชัดๆก่อน ปึ๊บ ตอนนี้คือเราเจาะเสร็จแล้วครับนี่ เจาะเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนตัวนี้ใหม่อ่ะแล้วก็ตอกเลยนะครับตอกเลยทีนี้ ปึ๊บ ตึ๊บตอกเลย ปึ๊บ นี่ออกมาแล้วถ้วยของมัน หมุดของมัน นี่นะครับ เนี่ยถ้าเราเจาะออกนะครับ มันจะไม่มีรอยนะ มันจะไม่มีรอยนะครับมันจะเนียนไปเลย นี่ ไม่มีรอยนะครับเราย้ำ หมุดใหม่เข้าไปก็จะไม่มีรอยเลยนะครับจะเนียนไปเลย นะครับถ้าเราย้ำหมุดใหม่เข้าไปเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเราไปกลึงก็จะมีเป็นรอยกลึงของเรา ถ้าเราไปเจียก็มีเป็นรอยเจียนะครับแต่ตอนนี้ก็จะไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเรา เจาะออกนะครับเราเจาะออกโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมไปทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อนถอดลูกปืนวันวีอะไรออกตาก่อนแล้วก็ล้างน้ำมันล้างอะไรดีๆออกก่อนแล้วก็จะมาย้ำเดี๋ยวไปตัดตอนย้ำเลยไป let's go โอเค <coughs> อันนี้ก็ล้างมาแล้วนะครับลูกปืนก็ยังไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ที่หลังได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ล้าง โอเคนะครับ ปั๊บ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 หมุด ตอนนี้ก็ใส่ได้เลยอย่างนี้นะครับตัวหมุดนะครับก็ ยัดเข้าไปตรงนี้ได้เลยหมุดต้องระยะฟรีต้องน้อยนะครับนี่ แทบไม่โยกเลยนะของผมนะครับงานดี รับประกันทุกตัวนะครับนี่ โอเค ตอนนี้ก็วางไปได้เลยนะครับนี่ ตัวหมุดจะใส่ฝั่งนี้นะครับใส่ฝั่งนี้ ด้านในของ JD ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ปึ๊บ นี่ระยะโผล่มาสวยๆเป๊ะ ทีนี้ผมจะมีเครื่องมือพิเศษ ที่ใช้ย้ำเป็นเหล็กตัวนี้ผมไปหาจากร้านของเก่ามานะครับนี่ก็จะวางไว้ใส่อย่างนี้เลยปุ๊บนาน <coughs> ก็คือหาเหล็กอะไรก็ได้ครับที่มันกลมๆที่มันค้ำหรือจะใช้เป็นตัวแบบอย่างเงี้ยนะครับค้ำตัวนี้ไว้ก็ได้นะครับค้ำตัวนี้ไว้ แต่ผมจะใช้แบบนี้เลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมุดตกลงนะครับจะใช้ค้ำแบบนี้ก็ได้นะครับเราจะใช้ค้ำหมุดย้ำทีละตัวก็ได้นะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเคยทำแบบนั้นนะครับ เนี่ยเราจะใช้ย้ำหมุดขันทีละตัว สมมติถ้าเราจะย้ำทีละตัวนะครับเราก็ต้องใส่2ตัว อยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับใส่2ตัวฝั่งนี้ ปึ๊บ แล้วก็อีก1ตัวใส่จากด้านใน แต่ตัวนี้มันจะยากก็คือเพราะว่าเราต้องจับอยู่2คน ปึ๊บแล้วก็หาอะไรค้ำตรงนี้ค้ำหมุดไว้นี่ ค้ำหมุดให้หมุดโผล่ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ตีหมุดนะครับ ตอนนี้ผมเลยว่ามันยากเกินอ่ะมันต้องทำ2คนผมก็เลยไปหาซื้ออะไรต่างๆจากของเก่ามา ก็ได้เหล็กตัวนี้แหละมาท่อนหนึ่ง นี่ มาหนึ่งก็มาใส่ตัวนี้พอดีเลยนะครับนี่ พอดีเลยก็ไปหาเพลายาวมีหนึ่งตัวอย่างนี้ เพลายาว เพลายาวที่มาใส่อย่างนี้นะครับนี่ แต่ตัวนี้ก็หาอะไรร้อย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 ถ้ามันยาวเกินนะครับหาอะไรร้อยนี่ น็อตร้อย ร้อยทุกอย่างอะไรร้อยได้ร้อยลงไปเนี่ย ร้อยแล้วก็ขันน็อตปิดเลยพอดี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ แค่นี้มีอะไรเยอะเลยนะครับ นี่ขันน็อตหัวท้ายนั่นเลย ย้ำไม่ดูสดๆ ขันเพื่อจะให้มันบีบบุดนะครับ นี่ ขันแล้วมันก็จะบีบหมุดขึ้นมาเนี่ยครับหมุดก็จะโผล่ขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วเราก็จะ ตอกมันลงไป หาอะไรค้ำก่อนนี่ ง่ายไหม ที่เหลือเราก็จะตอกนะครับค้อนตีเลยตีตรงนี้ แต่ถ้าค้อนมันมุมตียากนะครับมุมก็จะแคบ แล้วก็หาอะไรเนี่ย วางก็ได้ คอต่อก็ได้นะครับนี่ ตอกลงไปเลย นี่ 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 ตอกไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะพอใจ โอเคก็ประมาณเนี้ยนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ เราขันออกดูนะครับ เหล็กตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผม มีอีกไหมนะครับผม ตัวเหล็กก้อนตัวเนี้ย ผมไปซื้อมาจากร้านของเก่านะครับไปเจอมาก็เลยน่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยเอามานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก แกนล้อนะครับแกนล้อหลังของพวก สายพานนะครับ ก็เนี่ยก็ เอามาใช้ตอกนะครับนี่ เสร็จแล้วดูด้านในกิ้ง นะครับแบบนี้เลย นี่ สวยงามครับ ให้ดูงานก่อน นี่งานมือทั้งหมดเลยนะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับย้ำคัด จบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากครับไม่มีอะไรเกินใจถ้าเราคิดจะทำ โอเคคลิปนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะครับสอนย้ำ ก็จัดให้นะครับตั้งแต่ต้นจนจบเลย ตอนนี้ตั้งแต่ตอนทำก็ไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับตัดต่อแค่ช่วงไปล้างนะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าอัดคลิปนะถ้าไม่อัดก็เร็วอยู่นะครับ ก็นั่งรอได้นะครับทำไม่นาน ถ้าไม่อยากทำเองก็ส่งมาย้ำได้นะครับ ตอนนี้ก็ทำให้ดูเฉยๆนะครับแต่ถ้าส่งมาย้ำผมก็จะทำอีกแบบหนึ่งอาจจะใช้แท่นอัดนะครับ ให้มันแน่นกว่านี้ ไม่ใช่มันแน่นกว่านี้หรอกไวกว่านี้ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูงานรอบนอกก็ได้ นี่ ดูหมุดได้เลยนะครับสวยงามได้เหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน นิ่งไม่นิ่งอยู่ที่ถ้วยนะครับรับประกันความนิ่งครับของผม ตอนนี้ไม่อยากทำเองส่งมาทำได้นะครับผมขอบคุณครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม